Vlogmas Day 4 นี่ก็ complete เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไป iconsiam กันเลยนะคะ นวยเดี๋ยวแม่ออกไป iconsiam ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นกับหนูนะ ไปฉี่ก่อนแม่ไป ระวังชนกระจก ไปฉี่ครับไปตรงหญ้านะ ฉี่เลย
เสียง ambulance อันนี้มันดูทุ้มด้วยว่ะ ออกคีย์ดีอ่ะออกคีย์
โอเคดี
อู้ไม่ได้ว่าโอ้ มันคนละคีย์กัน อันนี้ออกดีนะติดแฟลตนิดหน่อย
อ๋อโอเค ก็มาถึงที่ห้าง iconsiam กันแล้วนะคะก็ที่รักพร้อมเสียตังค์ยัง
พร้อมมาก
เดี๋ยวเราจะบอกแผนทุกคนดีกว่าว่าเราจะมุ่งหน้าไปที่ Versace เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งทางญี่ปุ่นกัน Cosme นะคะก็คืออยู่ในห้าง iconsiam เลยก็นี่ค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนไป walk กันค่ะ อันนี้ก็เป็นการมาเดิน iconsiam ครั้งที่2ของเรานะคะก็เดินยากจังเลยอ่ะเดินไม่เป็นแต่ว่าเมื่อกี้ถามทางเขาแล้วเขาบอกว่าถ้าจะเดินทะลุไปไอคอนตึก อันนี้เป็นตึกแบบว่าขายของขนมญี่ปุ่น มีลดราคาอยู่ด้วยทุกคนเอ๊ะชุดก็เลยเป็น ที่รักพร้อมยัง
เอาละ
จองเป็นชุดบาสโลไว้อะค่ะคุณกวางค่ะ
คุณกวาง
ใช่ค่ะสีชมพูค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ถ่ายได้ไหมครับอ๋อโอเค
ได้
ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาติดต่อแจ้งเขาไปแล้วว่าเรามีทำการ booking จอง bathrobe เอาไว้นะคะก็วันนี้เข้ามารับไป
ครับ
ห้องใส่เลยไหมคะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักมาก
สีชมพูด้วย
สีชมพูมีที่คาดโอ้โหที่คาด ใหญ่มาก เนี่ยใส่ชุดเนี้ยเดินวันเนี้ยแหละไอคอนอ่ะ แบบเหมือนอยู่บ้านอย่างเงี้ย
ว้านี่ที่รัก
สวย
สวย
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ ต่อไป
จ่ายเงิน
จ่ายเงิน
ไหนดูหน้าคนจ่ายเงินไหน
ดูอะไรอยู่คะ
คือน้ำหอมอยู่ค่ะกลิ่นนี้ก็ กลิ่นเนี้ยแบบ Versace มากคือเราว่ากลิ่นอะดูผู้ใหญ่ที่เราต้องดม กลิ่นนะ
อืมกลิ่นนี้โอเคใช่
ผู้ใหญ่ แต่กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เราชอบ
เห็นมันกลิ่นกุหลาบ
คือกลิ่นมันจะเป็นแนวแบบ flowery อะแบบดอกไม้ดอกไม้หน่อย ส่วนกลิ่นนี้เป็นกลิ่น coconut เฮ้ยกลิ่นนี้หอมนะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นแบบ
ไหนดูเลย
coconut อะ
นมหน่อย
เขาชอบเขาว่ากลิ่นนี้หอมสุด
เหรอกลิ่นนี้เหรอ
ส่วนถ้าเป็นของผู้หญิงชอบสี
กลิ่นไหน
ชมพู
ขอบคุณครับ
ได้มาแล้วค่ะทุกคนแล้วดูสิเสื้อเขาน่ารักมากเลยอ่ะมีแบบ มิสเตอร์ท็อปอุ้ยหล่น
อืม
ขอบคุณค่ะไป เลยที่รักเขาอยากได้
ถามมันได้ตัวเท่าไหร่วะ หรือว่ามันอยู่อีกชั้นนึงวะ
หลังจากที่เราเดินหา Chanel มานานมากๆแล้วนะคะคือหาไม่เจอเจอแต่ Chanel Beauty เลยไม่รู้ว่าไอคอนมันไม่มี Chanel หรอทุกคน
ข้างล่างแน่เลยว่ะ
เนี่ย เรา search มีแต่ Chanel Beauty อ่ะ ก็สรุปนะคะทุกคนเราหา Chanel ไม่เจอก็วันนี้ก็อดไปนะคะแต่ว่าเรายังไม่ลืมคือจะพาทุกคนไป Cosme ซื้อเครื่องสำอางญี่ปุ่นกันไปดูว่าเขามีส่วนลดอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ ถึงแล้วอันนี้นะคะ Cosme Store นะคะอยู่ที่ iconsiam ชั้น 2นี่เรามาดูซิเขาบอกว่าวันนี้มี Big Clearance Big Sale นะคะ2ชิ้นเหลือ990แต่ตอนแรกคิดว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้นะเนี่ยแต่ว่าก็โอเคเดินได้ชิวๆเนี่ยเซลล์พ่อวันโจ
เออ อืม
เซลล์ 50% Cleansing Gel อันนี้เป็นโลชั่น
เอ้ยมี hand cream ไหมให้เหรอ
Hand cream
มีป่ะ
น่าจะมีนะคะ เฮ้ยเขาจะหมดแล้วอ่ะ อันนี้100อุ้ย
เยอะไป
แบ่ง
มา
Hand cream Fruit Root ไม่รู้ว่าจะ แต่ว่าคือ กลิ่นอโรมา แต่มันไม่เหนียวดีนะ คือปกติ hand cream ทามันจะแบบเหนอะๆป่ะอันนี้คือไม่เหนียวอันนี้มันซึมเลยอะ
ไหนดูสิ
เหลืองมันคือ orange and lemon ส่วนสีม่วงคือ lavender
เออลาเวนเดอร์
แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีสีชมพูเป็น spa scrub นะคะ690เหลือ100อะทุกคน All in one sheet mask มีชีสมาร์กโหมีเยอะมาก อันนี้คือเป็นแบบ สำหรับใครที่ชอบมาร์กก็ซื้อเป็นแบบนี้ไปเลย เยอะๆ640ลด 50% ก็เหลือ300กว่าบาทเองอะ เราเอาอันนึงดีกว่า เป็นตัวเต้าหู้ ถ้าเกิดคนที่ชอบของแบบ Cosme น่าจะรู้จักดี อันนี้นะคะที่น้องนายแนะนำคือเป็นแบบเหมือนสาหร่ายวากาเมะ3ชนิด คืนความชุ่มชื้น อนุมูลอิสระ ลดการอักเสบบวมแดง คือเป็นมาสก์บรรจุ3แผ่น 99 บาท ถูกมากเลยทุกคน
เป็นไงคะ ได้ครบยัง
ยังไม่ครบเลยอ่ะที่รัก
กลับได้แล้วนิ้วขาชาแล้ว
โอ้ยที่รักอ่ะไปเดินกับแม่ก็อย่างเงี้ย
ไป
อุ้ยที่รักดูนี่ดิเซรามูน เรียบร้อยค่ะ
แวะพักครับ
ก็ตอนนี้นะคะหลังจากที่ช้อปปิ้งหมดเนื้อหมดตัวกันไปแล้วนะคะ เราก็ได้มา ทานลูกไก่ทอดไม่เคยทานเลยอ่ะทุกคนแนะนำเมนูไหนดี
มาชิม ชิมนะ อร่อยนะ
อะไรนะที่รัก
ไม่รู้แล้ว
หมูทอดน้ำปลา
เมื่อกี้
อันนี้นะคะแล้วก็ช้อปปิ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคนมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดจนตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะคะแต่ไฟข้างนอกนี่คือสวยมากเลยอะ ว้าว นานัวหิวข้าวไหมครับนี่แม่กลับบ้านมาแล้ว มานานัว sit นัวนั่ง เก่งมากเลยนัวรอนะลูก โอเค เก่งมาก เก่งมากเลย คิดถึงมากเลยเหรอ กอดเลยอ่ะ ทำ shoppinghaul ให้ทุกคนดูกันว่าเราได้อะไรมาจาก iconsiam บ้างนะคะ ก็ Versace นะคะอุ้ยหนูกลัว หนูกลัวทำไม อุ้ยเข้าบ้านเลยอ่ะ แต่หนูวิ่งเข้าบ้านเลยอ่ะ มาดู ไม่ต้องกลัวหรอก อันนี้นะคะก็เป็น bathrobe ของ Versace นะคะ สีชมพู hot pink ไหน เดี๋ยวเราลองแกะแล้วลองให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่ง
ทำไมนะ
ว้าว สีคือ สีสวยมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าเหลือตัวสุดท้าย นี่นะคะเสื้อ Versace เรนัวชอบเหรอลูก ชอบเหรอครับ เรนัวก็ชอบนะคะเรนัว approve แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดกล่องเรนัวบอกว่ากล่องอะผมไม่ชอบเลย อุ้ยวิ่งหนี เห็นกล่องแล้ววิ่งหนีอะวันนี้เราก็จะใส่ชุด bathrobe อันนี้ทำ shoppinghaul ให้ทุกคนดูเลยละกัน เรนัวจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับแม่เนี่ย ก็สำหรับที่ Sephora นะคะ คือเราก็ได้ไปทำการซื้อ เป็นตัว Olaplex นะ โอ๊ยเรนัว เอาเรนัวเข้ากรงไปแล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้มันวุ่นวาย มันกัดปากเราอะไปนะคะ แล้วก็นี่เลย Cosme มาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างแรกที่เราซื้อมาคือเป็นนี่ เป็น makeup remover นะคะ เป็นรูป Hello Kitty อันนี้เราซื้อมาในราคา มันราคาเต็มมัน 329 แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาในราคา 164 บาทนะคะทุกคน เป็นของ Sanrio น่ารักมากเลยอะก็ซื้อเป็นตัว refill นะคะ เป็นตัว Makeup Remover มา 2 อัน เป็นลาย Hello Kitty อันนี้ซื้อมาน่าจะอันละ 99 บาท Makeup Remover ใช่ ราคาจาก 199 นะคะ ลดเหลือ 99 บาท อันละ แล้วก็อันถัดมา Sheet Mask นะคะ อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 640 บาท เหลือ 320 บาท อันนี้ก็คือจะเป็นแบบมาสก์แบบว่าดึงออกมาได้เลยอะคือเราเป็นคนมาสก์หน้าบ่อยก็เลยชอบซื้อ แล้วก็ อันนี้เป็นที่ขัดตัวเวลาอาบน้ำนะคะทำให้ผิวนิ่ม จาก 590 นะคะ เหลืออันละ 150 ก็เป็นสำหรับขัดผิวนะคะทุกคน เรามีทั้งผิวตัวแล้วก็ผิวหน้า ผิวหน้าอันนี้จาก 190 เหลืออันละ 100 นี่คือแบบเขารูปข้างหลังคือเหมือนประมาณว่าขัดแล้วหน้าเด็กอะไรอย่างงี้ปะเหลืออันละ 50 บาทเองอะถ้าเกิดใช้ดีเดี๋ยวบอกต่อ จากอันละ 190 เหลือ 50 บาท แล้วก็อันนี้เราซื้อมาหลายอันมากๆเลย เพราะว่ามันถูกมากเลยอะอันนี้จากราคา 620 นะคะ เหลืออันละ 100 คือเป็น hand cream กับ face scrub คืออันเนี้ยเราซื้อ hand cream มาทั้งหมด 3 อัน แล้วก็ซื้อเป็น face scrub มา 2 อัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช้ดีหรือเปล่า แต่ว่าที่จากที่ลองที่ร้านดูนะคะ ตัว tester คือความรู้สึกของ hand cream อะเวลาพอทาลงมือปุ๊บอะมันซึมเลยแล้วมันไม่เหนียว เราก็เลยคิดว่าค่อนข้างจะ work นะคะ อันนี้เราซื้อไปให้แม่เราอันนึงด้วย อันนี้ของเรา แล้วก็ซื้อให้แฟนเราอันนึง แล้วก็อันนี้เหลืออันละ100เท่านั้น อันนี้จากอันละ450ป่ะ เดี๋ยวดูดิ อันนี้เหลืออันละ100เท่านั้นนะ เราเลยซื้อมา4อันเลยนะคะ ซื้อมาให้เกลอันนึงน้องนาย แล้วก็ของเรา2อัน อันนี้ก็คือภายในซองก็จะมีชีสมาร์คให้ทั้งหมด3แผ่นเลย ก็มาร์กกันให้หน้านิ่มกันไปเลยนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้เป็น ที่ขัดเท้านะคะ หุยอันนี้แพงอ่ะที่รัก
เหรอ
นี่420ไม่ลดด้วย แล้วที่รักไปหยิบมาทำไมไม่ลดอ่ะ
หยิบในชั้นนั้นนะเพราะ
เนี่ยไม่ยอมลดเลยสักบาทเดียว
ว่าแม่งเอามีใครไปหยิบตรงไหนมาแล้วแม่งมาวางแน่เลยอ่ะ
ฮะ มันคือสบู่เหรอ สำหรับคลิป Vlogmas Day 4 ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็พรุ่งนี้ Day 5 แล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร เรายังไม่มี specific plan แต่ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็เป็นวันครอบครัวนะคะ เราก็เลยคิดว่าน่าจะไปทานข้าวกับที่บ้าน ก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีนะคะ บ๊ายบายข่าวทำไมไหนลองพูดสิ ไหนไหนขออีกรอบสิ หงุดหงิดหงุดหงิดไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมารีวิว Makeup Remover นะคะ ที่ได้มาจาก Cosme Store เป็นรูป Hello Kitty ว่ามันจะ ดีหรือว่าแค่น่ารักนะคะ จากกลิ่นก็ไม่ค่อยมีกลิ่น ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าก็ลบเครื่องสำอางได้หมดเกลี้ยงเลย <laughs> แต่ว่ากล่องมันน่ารักมากเลยอะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างไป iconsiam ไปตามเอาด้วยนะ100 กว่าบาทเองอะ